เดี๋ยวนี้เนี่ยขี้หึง
หนู
ใช่
ใช่
เวลาแบบสาวๆมองนี่ไม่ได้คือจะหันกลับไปมองผู้หญิงเลย
yeah ซึ่งอืมสาบานสาบานเลยค่ะว่าไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะว่า
แล้วตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรแบบตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
เออ
อันนี้เป็นอะไร
ทำไมตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบแบบเมื่อเมื่อเขาขอแต่งงานก็รู้สึกว่าว่าเรามีเราเราเป็นเจ้าของเขามากขึ้นนะคะ
เออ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 
like mine อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ก็เลยแบบตอนที่เมื่อก่อนตอนที่ไปเที่ยวแล้วผู้หญิงมองหรือว่าใครก็ตามมองย่าบอกว่ามองเลย รู้ว่าเขาหล่อมองไปเลย แต่ตอนนี้ถ้าใครมองนานๆย่าก็จะแบบ look at that
เฮ้ยเหรอ
อือฮึ ค่ะ
<laughs> แล้วแสดงว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
ก็เรื่อยๆค่ะ
นี่
อื
เรื่อย
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับเขาหล่อเนอะคนก็อยาก
ม
ๆอ
มอง
อื
แต่ว่าอย่ามองนาน
ม
ม
นะ
อื
อืม
ม
ค่ะ
นี่นะแต่ก็คนก็ยกให้เขาเนี่ยว่าเป็นพระเอกที่แบบหล่อจริงๆเนาะ
It's good looking
อืม
happy ค่ะ
happy เนาะ
หุ่นก็ดีค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะอืม
นี่โอ้ยโอ้ย อะไรอะเพิ่งมาหึงตอนปีที่สิบสาม
ใช่แบบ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 มันเกิดขึ้นตอนที่เราไปเที่ยวกันค่ะ แล้วแบบแบบกำลังเต้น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 แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเหมือน energy มันแบบเหมือนเราจะรู้อะค่ะว่าอะไรคนมองนาน
เข้าใจมันมี vibration บางอย่าง
the vibration yeah แล้วก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนในชีวิตตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ
ใช่เออ เออ
and I was like what you looking at อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ what you looking at อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
nope
อืม อืม
นี่ขี้หึงบ้างป่ะเนี่ย
เออใครใครใครหึงนะ
พอดีพี่ผมฝากมาเดี๋ยวพี่พี่ต้องช่วยผมด้วยนะพี่สะกิดผมแบบเนี้ยผมช่วย
ใครถามว่าไงนะ
ต่อ
พี่
ต่อแน่ใจใช่ไหมว่าจะเริ่ม
ข้ามไปมาต่อครับ
อืม
อยากรู้อ่ะ
แน่ใจเหรอ
ฮะ
อยากรู้ค่ะ
แน่ใจเหรอเดี๋ยวแอปถามขึ้นมานะ
พี่ผมแลกผมผมแลกไม่คุ้มจริง
จริงเหรอ
ไม่คุ้มจริงกับคนเนี้ยผมต้องถอยให้เขานิดเดียว
อ๋อ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอืมอย่านะ
ครับ
อย่านะ